ยินดีต้อนรับสู่พื้นที่ใหม่จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมท นี่คือเวทีถ่ายทอดประสบการณ์และเส้นทางการเรียนรู้ของนักสืบสายชัวร์ชัวร์ก่อนแชร์สโมสร เวทีเรียนรู้และปล่อยของสำหรับเหล่าบรรดา 500 ว่าที่นักสืบสายชัวร์จากทั่วประเทศ ที่กำลังจะได้เข้าร่วมค่ายแนวใหม่ในแบบ Virtual Camp เราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆ กับเหล่าชาวค่าย เพื่อสร้างความรู้เท่าทันข่าวปลอมและภัยไซเบอร์ อีกหนึ่งภัยร้ายที่คุกคามไปทั่วโลก พูดถึงเรื่องข่าวปลอมเกี่ยวกับโควิด หลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมมีความรุนแรงจนทั่วโลกต้องออกมาเตือน องค์การอนามัยโลกเองกำหนดบัญญัติคำว่า infodemic เพื่ออธิบายถึงสภาวะที่ข้อมูลข่าวสารท่วมท้น จนยากจะแยกว่าอะไรจริงหรือเท็จ และสภาวะท่วมท้นที่เรากำลังเจอนี้เองทำให้หลายคนตัดสินใจพลาด เลือกผิด จนสุดท้ายอาจจะอันตรายถึงชีวิต วันนี้เราจะมาดู 5 อุบายที่คนปล่อยข่าวเท็จ มักใช้หลอกให้เรามองข้ามหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ นั่นคือ 1. Fake Experts ผู้เชี่ยวชาญจอมปลอม อุปโลกบุคคล หรือปั้นแต่งบางคนให้เชี่ยวชาญในเรื่องที่ไม่เชี่ยวชาญ 2. Logical Fallacies ตรรกะวิบัติ กล่าวอ้างแบบไม่สอดคล้องกับกลไกตามธรรมชาติ สร้างความกลัวที่น่าเชื่อถือ แต่จริง ๆ แล้วไม่มีเหตุไม่มีผล 3. Impossible Expectation ความคาดหวังที่เป็นไปไม่ได้ ใช้คำพูดที่ยังไงยังไงก็ไม่มีทางพิสูจน์ หรือจะมีผู้เชี่ยวชาญกล้ารับประกัน 4. Cherry Picking การเลือกนำเสนอมุมเดียว อะไรที่พูดแล้วสอดคล้องกับความเชื่อของตนเอง หรือจะทำให้ผู้ฟังผู้อ่านคล้อยตามที่ต้องการ ก็จะเลือกพูดแต่เรื่องนั้นอย่างไม่รอบด้าน และ 5. Conspiracy Theories ทฤษฎีสมคบคิด แต่งเรื่องโยงใยแบบเกินจริง เช่นบอกว่าโควิดไม่มีจริง แต่เป็นเพราะบริษัทยาต้องการขายวัคซีน หรือเตือนให้ระวังวัคซีน เพราะจะมีการฝังชิปเข้าสู่ร่างกาย หากคุณว่าเคยเจอข้อมูลคล้ายๆทั้ง 5 แบบนี้ ก็ให้รู้ไว้ว่าเราอาจจะกำลังเผชิญหน้ากับขบวนการปล่อยข่าวปลอมข้อมูลเท็จ และสำหรับท่านที่ยังไม่ได้โหลด เชิญชวนมาเพิ่มความรู้เท่าทันเข้าใจการเปิดรับและส่งต่อเรื่องวัคซีนโควิด กับคู่มือสื่อสารเรื่องวัคซีนโควิด -19 ถ่ายรูปหรือจับภาพหน้าจอนี้ไว้นะครับ แล้วไปดาวน์โหลดได้ฟรี คู่มือ 21 หน้าเล่มนี้ เขียนโดยกลุ่มนักวิทยาศาสตร์จากองค์กรระดับโลก และแปลโดยศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์เพื่อคนไทยทุกคน
ทุกท่านก็คงจะทราบนะครับว่าเรื่องข่าวปลอมเนี่ยการแก้ปัญหาดีที่สุดก็คือต้องเริ่มจากผู้ที่เป็น ผู้รับสารเองให้รับมือกับข่าวปลอมจัดการกับข่าวปลอมยังไง ต้องเข้ามาศึกษานะครับว่าในโครงการนี้มีวิธีการอย่างไร
และพบกันที่นี่ทุกวันพุธและศุกร์ในข่าวเที่ยง ส่วนผู้ที่กำลังรับชมทางออนไลน์ ติดตามกันต่อที่เพจ Facebook นักสืบสายชัวร์ชัวร์ก่อนแชร์สโมสรนะครับ กับศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมท และกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ในนักสืบสายชัวร์ชัวร์ก่อนแชร์สโมสร Virtual Camp